สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่าน พบกับปัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้จะมาอัปเดตคิวงานน้องลีโออาทิตย์วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 งานพิธีไหว้ครู ลิเก วัดธรรมมงคลรางกระทุ่ม ตำบลไผ่ขวาง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ขึ้นแสดงเวลา 19 นาฬิกา วันที่ 28 กุมภาพันธ์ งานมหกรรมอาหารปลอดภัยเทศบาลวิชิต จังหวัดภูเก็ต ขึ้นเวทีแสดงเวลา 22 นาฬิกา พ่อพ่อแม่แม่อยู่ใกล้ อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมคอนเสิร์ตน้องลีโอกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ